สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ดูตัวขับสินค้าเราลงมาอีกแล้วครับ ไม้กวาดก้านมะพร้าวอย่างดีนะครับ อย่างหนาอย่างทนเลยด้ามสดๆกันใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพทีเดียวนะครับ ไม้กวาดทางมะพร้าวนะครับ นี่เราผึ่งลงมาร้อยมัดนะครับร้อยกว่ามัดยังไม่ได้บิงส่งออกเลยพายุเข้าไม่รู้ว่าจะยังไงนี่ใครสนใจสั่งได้นะครับนี่ไม้กวาดดอกยาก็มีนี่ไม้กวาดพงอันนี้ก็มีชาวบ้านทักมานะครับทายางมัดตอยอย่างแน่นอย่างเหนียวเลยรับประกันความทนครับนี่ไม้กวาดดอกยาไม้กวาดพงผึ่งลงมาประมาณร้อยกว่ามัดอันนี้เป็นปอนะครับนี่ปอยี่สิบบาทปอห้าบาทปอสิบบาทปอมัดต้นมันก็มีครับลงมาเต็มฉางเลยจ้ะเต็มฉางเลยลงมาหลายแสนแต่แท้ยังว่าอะไรจะทำยังไงได้ฝนมันตกฉันก็ออกขายไม่ได้วันนี้นี่ในฉางอีกฉันอีกฝั่งหนึ่งของฉันนี่ก็มีหมวกกล่องก็มีปอมัดต้นมันก็มีตั้งแต่ปอสี่ขีดปอสองขีดครึ่งปอห้าขีดปอเจ็ดขีดหมวกพลาสติกก็มีหมวกกล่องก็มีไม้กวาดดอกยานั่นดามพลาสติกก็มีนี่เต็มฉางเลยฝนก็ตกแกดูทั่วนี่นะฝนตกหมดวันฝนตกหมดวันเลยฉันออกไม่ได้จะกี่ทำยังไงพายุโนรูนี่นะครับใครอยากสนใจสั่งสินค้าก็สั่งได้ครับสั่งทางเบอร์ศูนย์ แปด สี่ แปด สาม หก หนึ่ง สาม ศูนย์ สามสอสมหมายครับสอสมหมายรับรองครับสินค้าเราไม้กวาดเรามีคุณภาพใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพทนทานนะครับทนทานเนี่ยโอ้ช่วงนี้นะฝนใบไม้ร่วงนี่เอาไปกวาดก้านมะพร้าวเด้อไปกวาดใบไม้ออกครับอย่างดีเลยปอฟางอย่างเหนียวเลยใครที่กำลังกู้มงกู้มันนี่หรือใครที่เอาไปใช้ไปมัดอะไรก็มีนี่ปอห้าบาทปอยี่สิบบาทปอสิบบาทนี่ช่วงนี้นะฝนดูแลสุขภาพด้วยทางเราก็มีหมวกพลาสติกครับนี่อย่างดีเลยสีไม่ออกใหม่สดทนทานอ่าใหม่สดทนทานหรือเป็นหมวดกล่องในตัวหนาตัวนี้ก็ตัวละคุณภาพปานกลางตัวหนาคุณภาพดีนะครับสนใจสั่งได้หรือว่าบ้านใครนี่ไม่มีไม้กวาดกวาดบ้านไม่มีไม้กวาดไว้ใช้เออเขาก็สั่งได้นะครับนี่สั่งได้ไม้กวาดดอกยานี่เราขายไม่แพงหรอกจ้ะมัดละสามร้อยยี่สิบบาทมัดหนึ่งมีสิบด้ามมัดหนึ่งมีสิบด้ามจ้ะอ่าส่วนไม้กวาดทางมะพร้าวนี่มัดหนึ่งมีสิบด้ามเหมือนกันตัวหนานะจ๊ะนี่ตัวหนา ตัวหนาเนี่ยจะเป็นตัวปอสีฟ้านี่ ส่วนตัวปอสีแดงนี่จะเป็นตัวธรรมดาเขาเรียกว่าตัวกลาง ตัวกลางขายอยู่สามร้อยห้าสิบตัวหนาขายอยู่สี่ร้อยแตกต่างกันห้าสิบบาทประสิทธิภาพต่างกัน ยิ่งหนามันยิ่งกว่าติดดี จ้ะยิ่งหนามันยิ่งกว่าติดดีเด้อพี่น้องเด้อใครสนใจสั่งได้นะครับ ตัวตัวกลางนี่สามร้อยห้าสิบบาทส่วนตัวหนานี่สี่ร้อยบาท ปอฉันก็มีหลายแบบจ้ะปอปอก็เป็นปอยี่สิบบาทนี่ ปอยี่สิบบาทปอห้าบาทปอมัดต้นมันตั้งแต่สองขีดครึ่งสองขีดครึ่งก็ขาย ตั้งแต่ราคาสองร้อยกว่าบาทเป็นต้นไปสั่งได้ เอาเด้อใครสนใจก็สั่งมาเด้อโทรมาติดต่อที่ ศูนย์ แปด สี่ แปด สาม หก หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม ฉันไม่ได้มีแต่ปอก็ไม่กวด เป๋ฉันก็มีแต่อยู่อีกฉางหนึ่งจ้ะเป๋ก็มีข้าวไก่ชนก็มีข้าวสารจัสมินก็มีข้าวข้าวสารหอมเตยก็มี ฉันมีหลายสินค้าถุงเท้าก็มีถุงมือก็มีถุงมือเกาหลีถุงมือเคลือบยางพาราสีส้มไว้เหมาะสำหรับจับเล็ก ก็มี ไม่ว่าจะเป็นหมวกคลุมหน้าหมวกโมง หมวกไม้ รองเท้าหูหนีบรองเท้าแตะรองเท้าแอดดารองเท้าแอปเปิล ยี่ห้อดังๆใส่แล้วทนใส่แล้วทานสถานพื้นปัตตภี ใครสนใจสั่งได้จ้ะ มีหมดกระบานมีขายหลายอย่างปอกคงปอกแขนถุงเท้ากันหอย ถุงเท้านักเรียน เชือกล่ามวัวเชือกผูก ต่างๆมีหมดเลยถุงพลาสติกถุงตาดาว เริ่มตั้งแต่ราคาห้าสิบบาทเป็นต้นไปถุงหนึ่งกิโลถุงสี่คูณเจ็ด สี่คูณหก มีหลายๆแบบถุงหูหิ้วก็มี ใครสนใจสั่งก็สั่งได้จ้ะมีหลายอย่าง ถ้าใครอยากกินดูว่ามีหลายอย่างมีอะไรเบิ้ง ก็เข้าไปดูได้ทาง อภิรักษ์เนียมโพใน Facebook หรือ เข้าไปซื้อใน Shopee ก็ได้ จ้าใน Shopee ของเราสอสมหมายก็มีขาย มีขายทุกอย่างหรือไปดูใน TikTok ก็ได้นะ สินค้าในครัวเรือนหรือว่าจะติดตามในช่อง YouTube ในช่อง YouTube ก็เขียนว่าสินค้าในครัวเรือน พิมพ์เข้าไปเลยก็จะเห็นสินค้าของเราถุงมือหลายๆอย่าง มีหลายๆรายการขอบคุณหลายๆเด้อที่ติดตามกัน ยังไงคนที่ดูก็กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ขอบคุณครับ